ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับกรุณานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องรุ่งเรือง Channel 2513 ฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นกันนะครับ นะ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญ50 สตางค์กับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ ที่หายหน้าหายตาไปนะครับ2 วัน 3 วันนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะครับไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ เพิ่งจะกลับมานะครับ ครับมาดูรายการที่เรายังเปิดรับซื้อนะครับคือ EP 144 นะครับ EP 145 และ EP 146 นะครับรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ เรามาดูรายการที่เรารับซื้อวันนี้นะครับ คืออะไรนะ อย่างที่บอกไว้นะครับคือเหรียญ50 สตางค์กับเหรียญ1 บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมต้องขอทำคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจาก ยังไม่หายป่วยดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณน้องโสภานะครับ ที่ส่งรูปมาส่งเหรียญมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับตอนนี้ของได้ถึงแล้วนะครับ แล้วก็คุณพี่ปาใสนะครับได้ส่งเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะ ได้ส่งเข้ามานะครับ ขายให้กับเราของก็ถึงแล้วเช่นกันนะครับ แต่เรามาดูกันนะครับ เหรียญที่คุณน้องโสภาและคุณพี่ ปาใสนะครับที่ส่งเข้ามาขายนะครับ นะ คือเหรียญ50 สตางค์กับเหรียญ1 บาทนะครับ จึงเป็นที่มานะครับที่เรามาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมวันนี้นะครับ ลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนนั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับของคุณ พี่ปาใสนะครับ ส่วนเหรียญ50 สตางค์นี้นะครับของคุณน้องโสภานะครับ มาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับคือเหรียญ50 สตางค์นะครับ นะเหรียญ50 สตางค์นะครับของคุณน้องโสภา เหรียญลักษณะเหรียญนะครับคือพระเศียรเกือบตรงนะครับพระเศียรเกือบตรงนะครับ ถ้าท่านพี่น้องท่านใดมีแบบนี้นะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องของเราเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ ราคาสูงสุดเราให้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับเราให้ 1,000 บาทนะครับ นะฮะ ให้ตั้งแต่300 บาทถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ขึ้นอยู่สภาพผิวเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ1บาทนะครับนะเหรียญ1บาท ก็เป็นพระเศียรตรงเช่นกันนะอันนี้ได้มาจากคุณพี่ปาใสนะครับ ได้ส่งมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับ นะ ปีพ.ศ. 2543นะครับเหรียญบาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับปีพ.ศ. 2543นะครับ และเหรียญ50สตางค์นะครับ พระเศียรตรงเช่นกันนะครับปีพ.ศ. 2545นะครับ นะ ที่มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะ เราให้ราคาขั้นต่ำนะครับตั้งแต่300ถึง 1,000 บาทนะครับขึ้นอยู่สภาพความสวยงามของเหรียญนะครับ นะ วันนี้นะครับก็จะขอขอบคุณนะพี่น้อง FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่ สุพลนะครับคุณน้องวิไลลักษณ์นะฮะ คุณน้องไอด้านะครับ นะคุณน้องสุกัญญานะครับ คุณพี่วิลาวันนะครับ นะคุณน้องกุ้งน้องก้อยนะครับ FC จากเพชรบูรณ์นะครับ กระบี่นะครับนครศรีธรรมราชบุรีรัมย์นะครับสุโขทัยเพชรบูรณ์ นะฮะ พิษณุโลกเชียงใหม่เชียงรายระยองจันทร์ตราดนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะผม มาทำคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจาก ยังป่วยอยู่นะครับยังป่วยอยู่นะครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ต้องขอฝากนะครับพี่น้องนะฮะ ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ฝนก็ตกนะครับ โรคระบาดก็ยังไม่หยุดระบาดนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ครับคือเหรียญ50สตางค์นะครับปีพ.ศ. 2545นะครับ ส่วนเหรียญ50สตางค์นั้นนะครับ ปีพ.ศ. 2543นะครับ เหรียญ1บาทนะครับปีพ.ศ. 2543นะครับ เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2545นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะฮะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ ดูแลตัวเองนะครับดูแลสุขภาพนะครับ นะ ขอให้จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะฮะ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ